มันนอนห้องเดียวกับพ่อไหม กลางคืนมีเสียงอะไรไหม ไม่มีเสียงแล้วเหรอที่มันเล่าเราฟังจำได้ไหม ไม่มีเสียงผีหลอกแล้วคืนดังไม่มีเสียงอะไรไหมในห้อง จริงเหรอ มุนมามุนมามุนมาเร็วเอาแล้วเอาแล้วนี่ครับนี่ครับนี่ครับผู้ท้าชิงมาเยือนนะครับเด็กชายปันปันตกตุชัว อันนี้เราตกวันนี้นะครับนาเป้จะไปตกปลาชายกันนะปลาชายเสียงว่าโล200กว่านะครับนี้ไม่รู้ว่าจะพาลังกี่ลังอย่างนี้ครับน่าจะได้เยอะครับวันนี้ไป ลองแวะหมายนี้ดูก่อนนะครับแวะหมายนี้ดูก่อนว่ายังไหมนะครับวันนี้โอ้น้ำกำลังสวยนะครับน้ำกำลังสวยนะครับ ตุ้งติงตุ้งติง น้ำเดินไหมครับพี่แถวนี้น้ำเดินไหมครับ นะน้ำเดินไหมครับ จะไปได้หรือไม่ ได้น้ำเดินไหมครับ ตอนนี้ผมน้ำเดินผมเย็นมาแล้วพี่ อ๋อมาเร็ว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 บ้านอย่าตกเยอะนะไม่ได้นะบ้านเราอนุรักษ์นะเราอนุรักษ์ไว้ตกกันเอง มาเร็วมาเร็วเร็ว ตกปลาไส้พี่นะ โอ้เห็นท้ายเรือเริ่มมีอาการเลยครับ เชี่ย นี่ก็เจ้าถิ่นบอกเลยครับตรงนี้เชือกโม่มาฟ้านุ่มไม่มีเชือกนะครับเชี่ย มาเดี๋ยวลองหวดลองโยกไปก่อน นี่ไต่นะครับนี่ไต่ยีระครับไต่ตุ้งติ่งครับนี่ไต่นะครับไต่นอนบอกหมายให้เลยคิดดูว่าแน่ไม่แน่นะหมายนี้นอนบอกหมายเลยนะครับเสีย อ๋อ มาไฟดีเฉียกมาเดี๋ยวเราได้แล้วนี่ปลานี่โอ้ตายอ่ะนี่เลยที่ตัวยิ่งมาตัวใหญ่เลยปลาซานี่ตัวโลภูเก็ตตอนนี้โล200กว่านะครับนี่ครับนี่ของบางฝีมือบางท่านเลยครับไอ้นี่เป็นมัสคอตนะเป็นตัวเรียกปลานะครับ ล้อปลาใหญ่ๆมาไว้ใส่ถุงหมดเลยนี่ของเรามาเบงเลยครับเบงนี่ครับนะนี่ครับเหยื่อใช่นะเหยื่อครับเหยื่อลัสนะครับเดี๋ยวดูวิธีการเดียวอย่าดูนิ้วนะครับเพราะนิ้วนะใหญ่ใหญ่เกินไปนะครับไม่ใช่เฉพาะนิ้วนะครับนะคนนี้ใหญ่อะรังก็ใหญ่นะครับโอ้เดี๋ยวดูทางดูการนี้ <laughs> ไหนเดี๋ยวเกี่ยววิธีการเดียวต้องเกี่ยวแบบไหนครับนะ
หมด
หมดชอบหมดชอบเหยื่อนี่มดยังชอบนะนี่วิธีการเกี่ยวไม่ให้ดูด้วยนะครับนี่ครับวิธีการเดียว นี่ครับ
ดูไหม
ดูนิ้วนะครับดูนิ้วคิดดู ขนาดนิ้วนะครับ บูงขนาดไหนครับ เนี่ยดูครับวิธีการเนี่ยนี่ครับ ได้นี่บางว่าพอแล้วนี่เหยื่อมาหน้าเป้ไปซื้อเหยื่อแต่เช้ามืดนะครับที่เกาะซีเรียนะครับนั่นเหยื่อเดี๋ยวพาดูหน้าเป้ครับที่บางนี่เอามายาวๆไปเลยครับ ปกติบางเองไม่ได้ชอบตกชายหาดนอกจากไปได้เรือแต่ว่าเด็กๆมาเพื่อนชวนมาก็พามาเที่ยวแถวบ้านนะครับ
ตอนแมว
ต่อไปเลยนะครับ
ไม้นี่มันต้องเดินลงไป
ไม่เอาไม่เอาไป
ยาก
เผื่อต้นไม้ถ่ายเรียวๆนะครับ
เราตกให้พอรู้
ใช่เราให้รู้ว่าเรามีฝีมือพอแต่ตัวเล็กปันปันถ้าว่าปันปันได้ปลาทรายแล้วโอ้ยปลาลัดปลาลัดอยู่ไหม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 โอ้ข้าก็อยู่ไหมโอ้ อ่อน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 โอ้ยอ่อนอ่อนไปเอาไปทิ้งถังขยะเลยทิ้งถังขยะอ่อนทิ้งถังขยะอ่อนไปเลย เอาให้พ่อตกให้พ่อตกบ้างพ่อก็เย็นให้พ่อตกบ้างตานี่พาลูกมาโอ้ยช่วยให้พ่อตกบ้างตานี่ชิงพ่อตกหมดแล้วไม่ได้ตกดีเนี่ยพอพาลูกมาลูกชอบตกปลาพ่อจะไม่ได้ตกนะครับจะทำอะไรไม่ใช่เหยื่อปลอมมันมาเด้อไม่ใช่เหยื่อปลอม ถ่ายเลยเดี๋ยว ปันปันจำคลิปนั้นได้ไหมที่ว่าเราถามปันปันนะจำได้ไหม
จำว่า
ปันปันตอนนี้ปันปันนอนห้องเดียวกับพ่อไหม กลางคืนมีเสียงอะไรไหม ไม่มีเสียงแล้วเหรอที่ปันเล่าเราฟังจำได้ไหม ไม่มีเสียงผีหลอกแล้วคือดังมีเสียงอะไรไหมในห้อง จริงเหรอ ไม่ลองฟังให้ดีก่อนไม่เวลาปันปันนอนปะกับมะของปันปันอยู่ในห้องด้วยเหมือนกันใช่ไหมมีเสียงอื่นไหม เสียงพัดลม เสียงแอร์
ออกไปปลา
ปลาตอดใช่ไหมไม่มีเสียงแอร์ไหม มีเสียงแอร์ไหมไม่มีดังเลยกลางคืนแปลกนะทำไมกับปันเล่าฟังก่อนมีเสียงดังอะมันเสียงอะไรอะอุ้ยโอ้โหบาลัดตายปลาขาดไปเลยมึง แรงเกินมันปันวัดแรงเกิน อยู่ไหม อยู่ไหม อยู่ไหม
ไม่อยู่
ตายแล้วไหนแต่แรงเกินปลามันแหกปากแค่แรงๆมันนั้น ตายเลยมันนั้น ได้ บางก็จะกลับแล้วนะครับเพราะว่า ตกชายฝั่งส่วนตัวไม่ค่อยชอบแต่ชอบออกไปเรือเนาะแต่ว่า วันหยุดใกล้ๆบ้านขี่มอเตอร์ไซค์กันมาสนุกสนุก พอได้ปลาทอดเลยครับปลาทอดขมิ้นเพื่อไงไปปัน ไม่อยู่มันปันตวัดแรงเกินเอาตีไปตีไป ตีให้เองเอาตีไม่เป็นเอาที่แล้วมานี่สร้างภาพพ่อตีให้อันนี้ตีเองเลยเข้าไปในเรือเลยปลาเยอะ นะมันปลานี่ปลาอะไรนี่ โอ้ยเดี๋ยววัดได้ฝ่ามือหน่อยครับวัดได้ฝ่ามือหน่อยวัดได้ฝ่ามือหน่อยโอ้ยฝ่ามือใหญ่มาก เอาเดี๋ยวลงเดี๋ยวมันโยโยโยแขคนลาดคนลาดรู้มันไม่ได้ เอาไม่เป็นบ้านเล่ดีไม่ท่าน เอานี่หมายซากเรือทั้งหมายซากเรือ มันเล่ห้าวเองเลยเล่ทีว่า เนี่ยมันปัดได้ไหม ใช้เหยื่อหลัดครับเหยื่อหลัดเหยื่อหลัดทรายน้าเป้ไปเอามาจากเกาะซีรีโดคองกันโดคองฮะต่อยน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 ั้น ต่อยเบาๆครับต่อยเบาๆ รัวไหมลูก ปันตอดไหม มันไม่ท่านมุนชาชามึงมุนไปไหนอ่ะมึงแค่เขามุนชาชาออก ไปเนี่ยปลาทรายครับปลาทรายโอ้ยโอ้ยดูเผื่อไปปันปันปันตรงไหนอ่ะ ปันปันตรงไหน ไหนบอกเรากันนี่ไม่บอกเหลาปลาอยู่ตรงไหน ไม่บอกนะเราเยี่ยวใส่โคมาได้ อยู่ข้างหลังกันลูก ตั้งกันปลาทรายอ่ะ ใส่ปลาทรายเลย นี่ปลากับเอนี่ ปลาอยู่นะฮะที่ ด้วยคำท้านี่ตอดระโหนี่บุบบุบบุบนี่ โอ้ตอดระโหเลยครับลูกปลานะครับไม่ว่ากันลูกปลามันเป็นปลาเล็กในชายฝั่งไม่ใช่ปลาใหญ่แต่ว่าสนุกแล้วนี่ตอดเนี่ยเหรอนั่นเลยไม่รู้ตอดระโห โอ้ยตอดระโหมันนะไม่อยู่ครับ ไม่ใช่สายบังไม่ใช่สายนี้เลยนะครับ เอาเหยื่อระโหนะเอาเหยื่อมาแล้ว โอ้เอาเหยื่อมาแล้วนะครับ ปลาทรายเนี่ยที่เขาทอดกรอบตาด้านหาโล200กว่าครับเนี่ยแต่ว่ามันเอียดเนาะทอดกินทั้งตัวได้ครับนี่ปลาทรายดูมาแล้วดูมาแล้วมาแล้วเฮ้ยมันปลาเดียวดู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 
เออมันตกเอง
โอ้ยมันปลาตกเองเลยนี่นี่ปลาอะไรนี่ปลาอะไรครับ ฮะ อ๋อปลาทรายใช่ไหมทำอะไรกินอร่อยนั่นนะปันปัน
ไม่อร่อยเลย
มา
ไม่อร่อยเลย
ไม่อร่อย รู้ยังไม่อร่อยเบ็ดระวังมันเกี่ยวตาเดี๋ยวนี้นี่เละมั้งมันไม่เกี่ยวตาฉัดไม่เละได้ยิงต้องเคยเสียแต่เดี๋ยวทะเลตา ตอนนั้นเดี๋ยวตอนนั้นเลยอยู่ไหม โอ้ได้ดูได้แล้วดูได้แล้วดูได้แล้วลูกก็เพแล้วเพไส้หลาแล้วโรคก่อนเปิดสายหน้าโรคเอามา ตอนไหน เดี๋ยวอ๋อเดี๋ยวจะพาไปต้นพร้าวเอาเก็บเป็นไม้จับที่หัวมันก่อน ตกเบ็ดแล้วกลัวปลาอ่อนใช่ไหมจับที่หัวมันนะบีบที่หัวมันเลยระวังเบ็ดนะเอาจับเบ็ดเอาเองจับเองเลยปลดเบ็ดจับที่หัวมันจับที่หางมาแล้ว
นะ
บ้านอยู่ในตลาดใช่ไหมนี่จับที่หัวมันเลยจับที่หัวของมันจับไว้อย่าวางเอาเบ็ดออกดูเขาอยู่บื้อระวังด้วยไม่ต้องรีบฮะ อันนี้ปลาปลาปลาละตา จะมาเลยนี่โอ้ยชักคู่เลยปลาทรายนี่โอ้ยรอยมันปลานี่รอยแกะเองด้วยตอกเองต้องแกะเองไปเลยไปเลย ไม่มุนไม่มุนไม่มุนวะ
มาตรงอันนี้
มึงฮัดลูกปะเนียมึงให้มันแกะเองมันแกะมันทำไรมันแกะเองมาแล้ว
เอาคันขึ้นไปอีกปล่อยเปิดหน้าลอกอีก
เอาคันขึ้นไปที่ถนนเลย
เปิดหน้าลอกให้ปลาอยู่บนพื้นก่อนนะ
จะว่ามึงตอกเอาเองนะเผื่อได้ดูบาลดูบาลอยู่ไหมอยู่ไหม บอกเลยหมุนไม่ต้องหมุนของเราหมุนหมุนมาหมุนมามีท่านั่งเขวควางควางเลยมีท่าหมุนมาหมุนมา หมุนมาหมุนมาไหนยอรุดเลยไหมยอ ไม่ อยู่ไหมไหนยอปลาละหมา อันนี้ปลาได้นี่ได้ยกมายกขึ้นมาให้วะดอก โอ้ย เหียหลัดเหียหลัดเอาไปไปเก้ไปเก้ไปเก้ ปลาได้อันนี้ โอ้ยตายเลยปลาเป็นนะครับปลาเป็นอันนี้เอียดนุ้ยเกินไปเนาะ อ๋อไปเร็วไปซะอย่างเงี้ยเมื่อกี้ทำไมมันเล็กเห็นไหมตรงนี้ตัวใหญ่
ลูกวิ่งไปเอากรรไกรมาไป
ซากเรือมันนี่ซากเรือเดี๋ยววางนี่นะ นี่เดี๋ยวตัวโอ้นี่ตัวใหญ่แล้วตัวใหญ่แล้วปลาทรายตรงนี้ซากเรือครับซากเรือมันต้องรีบโอ้ตัวโอ้เป้ มุนมามุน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 โอ้โห มุนมามุนมามุนมาเร็ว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 นี่อ่ะนี่รุดเร็วไหมลูก เร็ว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยสับเถิมเถิมเถิมโอ้ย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  โอ้ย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 มุนมามุนมามุนมาเร็วเอาแล้วเอาแล้วไปไปเดินถอยหลังได้ชนได้แล้วไกลชนแล้วไกลชนพาไปพาไปพาไปแล้ว พาไปพาไป ไม่ น้องน้องน้องนี่ตรงนี้ปลากินแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหม เดี๋ยวอยากคออีกเดียว เอาไปเอาไป อัดไปอัดไป โอ้ยเห็นวัดก็วัดแล้วมันไปมันไป4-5 โล มันไปมันไป มันไปมันไป มันมา แน่ได้กี่ตัวเนี่ยยังเล่นแม่ปลาลูก นี่อ๋อ5 วันผ่านไปโลยังไม่ถึงเลยนี่
ลงบนเรือเขาเลย
ไปไปมามายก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 ยกเดิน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 ไปเดินไปแล้วลูกเดินไปอัลลอฮ์ตาย ฮาเด้ยปลาทรายดูครับโอ้โหเยอะแยะเลยครับนี่เรามาซ้อมเหยื่อนี่ครับเหยื่อนาลัสนะครับเหยื่อนาลัสครับเหยื่อนาลัส ทำท่าเผื่อโลตัวเองนะ โลตัวเองไหมโลตัวเองไหมคีโม พ่อและลูกต้องมาเจอกันในสนามเดียวกันนะครับตอนนี้ยังไงครับ ปันปันเพิ่งเกิดนะครับโปเพิ่งเกิด ส่วนพ่อเกิดมานานจนเป็นตำนานๆไปแล้วนะครับตอนนี้โอ้ยโอ้ยโอ้ยทำว่าเหมือนพ่อเลยครับเนี่ยลูกเล่นนี่เหมือนพ่อเลยครับนั่นนั่นนั่นพอเราหันไปปั๊บทำมีตากาตาวัดนะครับตอนนี้ อย่างเงี้ยนะเป้หมดตัวเลยครับต้องย้ายไปเรื่อยครับ เล่นน้ำไหมลูก ไม่เล่นนะ โอ้ยดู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 โอ้ ประมาทประมาทเลยบอกแล้วว่าพ่อครับฝีมือพ่อมันหายไปแล้ว
ปลาวันนี้ผมตกด้วยตีนนะครับ
โอ้ โอ้ปานาเป้ปัดได้ตีนเลยใช่ไหมนี่นาเป้นี่ครับไอ้ตัวนี้นาปูเป้เลยนะครับโอ้ยตายแล้วตายแล้ว ตกเลยมันปันปลาพวกนี้เราไม่เย็นแล้วนู้ดูนิ้วพ่อแต่ดูปากปลานะคนละโลกแล้ว ปากปลามันต้องใหญ่กว่านิ้ว
ดู
สบายดีไหม <laughs> สบายดีไหม
เราตกคนเดียวเป็นถุงเลยนะ
ใช่นู่นปลาเราที่ดูมันเก็บมาเลยปันเก็บใส่ถุงมาแล้ว แล้วมันเก็บมันจมทรายไปแล้วเหรอ
เออใช่เห็นไหม
โอ้เหมือนเสี้ยนที่หมายเลยนี่เสี้ยนเหมือนพ่อเลยปันเสี้ยนเหมือนใคร
พ่อง
สุดยอดเลยตรงนั้นเนี่ยโอ้มันปันนี่สุดยอดของเทเลยนี่
เละเละเล็กไม่สนใจ